ครับนี่ก็เป็นเอกสารนะครับสำหรับเตรียมสัมภาษณ์นะครับ ของคุณครูหลิวนะครับ เดี๋ยวครูอุ้มพาชมนะครับ ส่วนนี้เป็นหน้าหน้าปกแผ่นแรกนะครับ สวยงามครับ พอเข้ามาด้านในนะครับ ก็จะเป็นประวัติส่วนตัวนะครับ แล้วก็ประวัติการศึกษานะครับ ต่อมาก็จะเป็นประวัติ การทำงานนะครับ ความสามารถพิเศษนะครับ หน้าต่อมาก็จะเป็นในส่วนของภาระงานหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายนะครับ ในการจัดการเรียนการสอนนะครับ เปิดมาหน้าต่อไปนะครับ ก็จะเป็น รางวัลและผลงานนะครับ นี่ก็คือผลงานระดับชาติด้วยนะครับ หน้าต่อมาเป็นการพัฒนาตนเองนะครับ ว่าเราได้ พัฒนาในด้านใดบ้างนะครับ ได้รับรางวัลอะไรบ้าง ในเวลาที่ผ่านมานะครับ นี่ก็เป็น ด้านหลังนะครับ เป็น คล้ายๆหนังสือหรือสมุดเล่มเล็กหนึ่งเล่มนะครับ บันทึก ผลงานของตนเองนะครับ เพื่อใช้ประกอบการสัมภาษณ์ ครูผู้ช่วยนะครับ ยังไงก็ติชมได้นะครับ